กราบสวัสดีมิตรรักแฟน JuJiJa ทุกท่าน กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับ JuJiJa Gamer นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ กิจกรรมใหม่มาอีกแล้ว Mystery Door นะฮะ 25TY คุณผู้ชมครับ ตามล่า 25TY นะฮะ มีถึงวันที่ 17 ถึง 30 เมษายนนี้นะครับ ก็ขออนุญาตจัดสัก 10 ใบเทาก่อน นะฮะ นี่คือชุดแรก ขออนุญาตก่อนนะฮะ แต่ว่าจูจะเอาเป็น ความท้าทายกลางนะ เพราะว่ารอบนี้นะครับความท้าทายสูงนะฮะ การันตีตั๋ว 1 ใบเนี่ยใช้ถึง 280 นะฮะ นั่นก็ประมาณ 2 ใบเทากับอีก 8 ใบแดงนะฮะ อันนี้คิด ง่ายๆนะครับ แต่ว่าผมจะเอาใบกลางแล้วกัน นะฮะ งบอาจจะไม่ถึงกล่องสูงนะฮะ เอากล่องกลางเนี่ยแหละนะฮะ ไปเลย นะฮะ ลุยเลยลุยเลย ตามงบตามงบนะ เรามันสบายสบายอยู่แล้ว ผมขอให้มันได้ถึง2กล่องหน่อยได้ไหมนี่ โอ้โห อะไรอ่ะ เฮ้ย เอาดีๆเพื่อน เฮ้ย โอ้โห ตายแล้วนะฮะ มันจะได้ถึง2กล่องไหมนี่คนดู อ่ะ มาละ มาละ1มาละ1โอเค ขออนุญาตนะ รับก่อน นะครับ1กล่องมาละ อะไรครับเนี่ยกว่าจะได้1ตั๋วมันช่างยากเย็น เอ้า ตั๋วดำออกสิอย่างนี้ โอ้โห อย่างนี้คือหวานเจี๊ยบ อันนี้ตั๋วดำออกคือหวานเจี๊ยบ ผมได้2กล่อง นี่ ตั๋วดำออก อ่ะ หวานเจี๊ยบ อ้าว มาครับคุณผู้ชมจุรับของรางวัลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเฉพาะ M ก่อนนะว่ากล่องกลางนะฮะกล่องกลาง2ชุดเนี่ยมันจะได้ M สักเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้มีอยู่ 460,000 นะครับ นับไปเลย นะฮะ 460,000 นะครับ นับไป นะฮะ 460,000 กับกล่องกลาง2ชุดนะฮะ มาครับคุณผู้ชม M ประมาณ 8.5 ล้านล้านนะครับสำหรับกล่องกลาง2กล่องได้ M ประมาณ 8.5 ล้านล้าน คราวนี้ เรามาวัดดวงกันหน่อยนะครับ ขออนุญาตวัดดวงกับ แพ็คนี้ นะครับ ขอเถอะ ขอเป็นดาบสวยๆงามๆหน่อย ขอเถอะครับ โอ้โห top พันเหรอ top พันเหรอ อีกอันอ่ะ อีกอัน top 500การันตี8โอ้โห มาครับคุณผู้ชม มา เมื่อกี้เราก็ได้เนี่ยไอ้1,000 1,000 กับ 500 นะ การันตี 8 นะครับ ผมก็อยากขอให้ผมโชคดีนะครับ แล้วก็คนที่ส่งมาให้จูเปิด ก็อยากให้เขาโชคดีเหมือนกันนะครับ ขออนุญาตไล่เกลือก่อนนะฮะ จุขออนุญาตสังหาร ID JuJiJa เพื่อเป็นแนวทางให้คุณผู้ชม ได้ขยี้ใจก่อนนะฮะ ขออนุญาตไล่เกลือก่อน ไล่เกลือก่อนนะฮะ เกลือที่แท้ทรูอ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะฮะมาครับคุณผู้ชม มาครับ หลังจากนี้ คือของชิงกล่องกลางก็จะประมาณนี้ ถ้าออก 8 ก็ร่ำรวย ถ้าออก 5 กี้จุบอกรัก FC Online ไปเขาอาจจะไม่ชอบใจ เขาอาจจะแบบว่าเฮ้ย จุมันพูดไม่จริงหรอก จุมันพูดไม่จริงนะฮะ ใช่นะครับให้บวก5กูจะไปพูดจริงได้ไงอ่ะ ขออนุญาตนะ มาอ่ะฮะอ่ะฮะแอะฮะเฮ้ยรับบอสบวก8ไปก่อนน้องฝอยกดให้พ่อหน่อยลูก เปิดให้พ่อหน่อยได้ไหมนะลูกนะขอกดให้พ่อหน่อยนี่อันนี้แมวกด นี่คือบุญบารมีของแมวจุ มีให้เห็น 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 มีให้เห็นอ้าวใครอ่ะคุณผู้ชมครับ JuJiJa ไม่รู้ว่าวันข้างหน้าสิเป็นเส้นไหน จุขอทีวายไว้ก่อน ไม่สนว่าจะเป็นตัวอะไร ขอ TY TY นี่คือกิจ TY จะมาบอกมาออก LD MDL UT ไปไม่ได้ บ้าหรือเปล่า ไปครับ นี่คือ สถาน แห่งบ้าน แห่งบ้าน เอา8ไปก่อนเอา8ไปก่อน คุณผู้ชมครับเขาบอกว่าใบสุดท้าย พร้อมลั่นเสมอ ผมจะลั่นให้ทุกคนได้เห็น เป็นบุญตาบุญยาย ถ้าเปิดมาเป็น TY อย่างน้อยการันตีบวก8แน่นอน คุณผู้ชมครับ เฮ้ยเฮ้ยเอาเลยผมชอบจังหวะนี้ที่สุด TY TY โอ้โห อาหาอือหือดีดีเย่ อาหา มาครับคุณผู้ชมเรามาต่อกันในชุดที่2แต่ว่าชุดนี้ จะเป็นการเปิดแบบว่าความท้าทายสูงนะฮะ อาฮ่าฮ่าฮ่า อาฮ่าฮ่าฮ่าโอเคขออนุญาตนะครับขออนุญาต1คลิก อาฮ่าฮ่ามาเลย มาเลยคุณผู้ชมเอ้ย คุณผู้ชมครับในเมื่อมันเหลือนะฮะปรึกษากับเจ้าของ ID มาเป็นที่เรียบร้อยจัดกล่องกลางอีก1กล่อง คลิกมามีให้เห็น มีให้เห็นขอ1คลิกออกเลย1คลิกออกเลย โอเค จัดไปครับพี่ชายขออนุญาตรับของรางวัลก่อนนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันกับชุดที่2จ้ามาครับคุณผู้ชมยังไปรับไม่ได้เขาบอกอัดให้เต็มแม็กอย่าให้เหลือนะฮะมาเอากล่องต่ำอีก1กล่องนะครับขอให้น้องโชคดีมั่งมีสีสุข ก็สรุปว่ากล่องท้ายเราได้ไม่ถึงนะครับไม่เป็นไร นะฮะขออนุญาตรับของรางวัลแล้วเดี๋ยวไปเจอในเกมนะครับ เช่นเคยครับคุณผู้ชมตอนนี้เรามีอยู่ 1.69 ล้านล้านอันนี้ก็คือ กล่องใหญ่กล่องกลางแล้วก็กล่องเล็กนะฮะมาดูว่าจะได้เท่าไหร่ตอนนี้มี 1.6 นะฮะอันนี้ใหญ่กลางเล็กนะครับอย่างละ1นะฮะ ใหญ่กลางเล็กอย่างละ1นะครับโอ้โหดูว้าวอยู่นะเอ็มอ่ะ ว้าวอยู่ครับว้าวอยู่ สำหรับเมื่อกี้นะฮะกล่องใหญ่กล่องกลางกล่องเล็กได้ประมาณ15ล้านล้านนะครับตีไป15ล้านล้านนะฮะขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต ไล่เกลือไหม ไล่เกลือหน่อย ไล่เกลือหน่อย ให้มันชุ่มชื่นหัวจิตหัวใจ ชุ่มชื่นหัวจิตหัวใจ นะอุ๊ย อะไรอ่ะการ์ด5 ถึง 7คืออะไรเนี่ย ไม่เป็นไรนะฮะ ไปครับเอานี่ด้วยนะ5 ถึง 7นะเอาทำไมวะน่ะ ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะการ์ดอะไรอ่ะ ไล่เกลือไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ บ้าน่ะ อะไรครับเนี่ย มีให้เห็น มีให้เห็นมีให้เห็นครับดีดีเย่ ดีดีเย่ อะฮะ อะฮะ คุณผู้ชมครับมาหลังจากที่นะฮะหลังจากที่เรา นะครับได้ทำการ นะฮะไล่เกลือไปแล้วคราวนี้เรามาลุ้นอันนี้นะฮะ อยู่ภายใต้แว่นเลแบนสีดำ เรา จะได้การ์ดไหนอันนี้เขาเรียกว่าลุ้นในลุ้น นะฮะลุ้นในลุ้นลุ้นเขาเรียกว่าลุ้นแบบ Inception นะฮะ นี่คือการลุ้นแบบ Inception โอ้โห ว่าไม่ได้ครับคุณผู้ชมว่าไม่ได้นี่คือการผมขอ top 50ได้ไหม top 50มีให้เห็นไหมถ้ามีให้เห็นคนดูอาจจะอยากดู top 50ขยี้ใจ มีให้เห็นหรือเปล่า top 150มาครับคุณผู้ชมจุพร้อมลุยจุพร้อมลุยแล้วนะครับขออนุญาตนะฮะไล่บวก7ไปก่อน ไล่ไปก่อนอันนี้บวก7บวก7บวก7นะฮะ วินนี้24 TY บวก7นะครับมีให้เห็น มีให้เห็น และก็มีให้เห็นครับ <laughs> ไล่เกลือไล่เกลือนี้ไล่เกลือนะคุณผู้ชมครับเรามา102 5 ถึง 8กันก่อน4ใบ ผมว่ามีให้เห็นนะ ผมว่ามีให้เห็น JuJiJa ว่ามีให้เห็นแน่นอน นะครับความรักก็เหมือน FC Online แต่ถ้าเธอชอบ 25TY อ่ะเธอก็เติมแล้วเปิดสิเธอจะมาบอกฉันทำไม มีให้เห็นนะ โอ้ ผมโอ้ยรออัพบวก8ไปก่อน โอเค อูมามิจุกรู25 TY มาให้เห็นหน่อยได้ไหมมาให้เห็นหน่อยได้ไหม หุ้ย อะไรอ่ะทำไมเมื่อกี้เป็นอย่างนั้นอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเซิร์ฟกระตุกอ่ะ อย่าให้มีครั้งที่สองเมื่อกี้มันเป็นอะไร ฮะอย่าให้มีครั้งที่สองนะ ครั้งที่สามนี่ไม่ควรเข้าใจไหม เข้าใจหรือเปล่า มีให้เห็นมีให้เห็นมีให้เห็น เอา ถือว่ามี8ให้เห็น เมื่อกี้มี8ให้เห็นและจะมีแต่ใบที่บวก8ไปเรื่อยๆ25 TY มีให้เห็นแน่นอนครับคุณผู้ชม และ <laughs> คุณผู้ชมครับเมื่อกี้นะฮะเจ้าของ ID แอบไปกดกล่องต่ำมากล่องต่ำที่เราขาดอะนะฮะเขากดมาผมก็ขออนุญาตเลยแล้วกัน นะขออนุญาต นะครับ104นะฮะ6 ถึง 8นะครับ ไปกันต่อครับคนดูไปกันต่อ ไปกันต่อไปกันต่อ ผมสู้สุดใจ ไอ้จุดสู้ใส่จุด สู้ใส่จุดสู้ใส่จุดสู้สุดใจ ขอมีทีไว้ให้เห็นผมจะดีใจมาก และ โยฮันครับ DC บวก8ครับ มาครับคุณผู้ชมไปกันต่อไปกันต่อไปกันแบบบึ้มบั้มซัมเบ้ต้องมีให้เห็น ต้องมีให้เห็นครับ ต้องมีสักวันตัวเถอะ คุณผู้ชมครับ อย่าใจเสียเราได้โยนครับ DC มาแบบสวยๆเบิ่มเบิ่มบึ้มบั้มบึ้มบั้ม5 ถึง 8สามารถทำให้เราร่ำรวยได้เชื่อไหมครับ เชื่อไหม ถ้าไม่เชื่อ เดี๋ยวจุ้ยจะทำให้ดู TY มีให้เห็น5 ถึง 8มีให้เห็น มีให้เห็น บักวิเซลอีกแล้ว ไปกันต่อครับคุณผู้ชมทางบ้านลุยครับ ขอให้ท่านร่ำรวยเหลืออีกเท่าไหร่1 2 3มา3ใบสบายนาง3ใบสบายนางเอาไหนก่อนดีเนี่ยอันนี้แล้วกันเนาะ อันนี้ก่อน นะครับ ผมว่า ใบนี้แหละ คือกลิ่นของความร่ำรวยบวยเค็ม นี่คือกลิ่นของความร่ำรวยผมได้กลิ่นของวินิซิอุสจูเนียร์ เฮ้ บวก8มาก่อนฮูโก้ซันเชสบวก8มาก่อน สงสี่สามใส่ สงใส่สงสิ่งกรึงกริ่งกรึงกริ่ง สูงสิ่งสูงใส่ นี่คือ25 TY มีให้เห็นหน่อยโอ้โห โอ้ สรุปหน่อยละกัน อันนี้ที่จูเปิดคือกล่องกลาง นะฮะ กล่องกลาง2ชุด นะครับ กล่องกลาง2ชุดผมได้คิมมิดเฉยเลยดูดิ อย่างโชคดีเลยได้คิมมิดเฉยเลยเนี่ยไม่รู้จะทำไงต่อดีตอนนี้ นะฮะคิมมิดนะฮะคิมมิด 25TY นะครับ แล้วก็มัทเทอุสคุณย่านะฮะก็ตลาดโล่งนะผมก็ค่อนข้างดีใจ ถ้าเปิดแล้วตลาดโล่งอ่ะผมค่อนข้างที่จะดีใจนะฮะด็อกบาร์อาจจะไม่ขายนะฮะอาจ จะไปทำฟูลเชลซีเสริมหรือว่าไงก็ ว่ากันไปนะครับ